สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆจะมาแนะนำ วันนี้เรากลับมาที่เว็บไซต์ตัวหนึ่งนะครับ ที่ให้บริการฟรีเซิร์ฟเวอร์นะครับ เว็บไซต์ เอส เอส เอช แม็ก นะครับ net เว็บไซต์นี้นะครับ มีเซิร์ฟเวอร์หลายตัวนะครับ เมื่อวานผมได้คุยเรื่อง Noob นะครับ Noob VPN ไปละ วันนี้จะคุยเรื่อง shadowsocks นะครับ Trojan นะครับ Vless นะครับ แล้วก็ Vmess นะครับ Vmess เดี๋ยวมาลองดูเซิร์ฟเวอร์นะครับ ของตัว shadowsocks นะก่อนนะครับ shadowsocks shadowsocks นะครับสำหรับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ก็มีหลายประเทศอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาลองแคนาดานะครับ มาที่เลือกตำแหน่งที่ตั้ง แตะไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ มาเช็คดูนะครับว่ามีคำว่าออนไลน์นะครับ มาเช็คดูว่าบัญชีคงเหลือ สิบเจ็ด แสดงว่าโอเค เสร็จปุ๊บ แตะคำว่าสร้างนะครับเสร็จแล้วนะครับ มาแตะที่หัวข้อ I am not a robot นะครับ เสร็จแล้วแตะสร้างตอนนี้ ก็จะมีบัญชีขึ้นมานะครับ จริงๆแล้วนะครับ จะมีอยู่ สาม ออปชันนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะแสดงเฉพาะตัว shadowsocks ธรรมดานะครับ จะไม่แสดงรายละเอียดของตัว เอช ที ที พี กับ ที แอล เอส นะครับ เพื่อนๆแตะคำว่าคัดลอก shadowsocks อันแรกเลยนะครับ แตะคำว่าตกลงนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จปุ๊บ มาที่แอปตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Shadorocket นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตากันนิดนึงว่า Shadorocket หน้าตาเป็นไง อ๋อ Shadorocket นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ แต่เข้าไป เสร็จปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นด้านบนมีเครื่องหมายบวก เพื่อนๆแตะนะครับ เสร็จปั๊บ มันจะมีหัวข้อต่างๆขึ้นมานะครับ ก็จะมี import นะครับ from คิว อาร์ code import from clipboard type manual custom config นะครับ การตั้งค่าแบบกำหนดเอง เราแตะ import config from clipboard นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็จะได้ รับการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ shadowsocks นะครับ ด้านล่างนะครับ มีปุ่มเปิดปิดเพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ แตะปุ๊บ มันก็จะมีลูกศรด้านบนนะครับ ด้านล่างจะมีคำว่า success เอช ที ที พี เอส นะครับ handshake เรียบร้อยนะครับ นี่เป็นการติดตั้งนะครับ ติดตั้งไม่ว่าจะเป็นตัว Trojan Vless นะครับ Sock shadowsocks และ Vmess ก็สามารถติดตั้งในแอปตัวนี้ได้นะครับ ด้านล่าง เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับ ปิดก่อน ตรงนี้ ด้านบนนะครับ ด้านบนมันจะมี สาม ขีด เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ มันจะมีคำว่า clear current group นะครับ หรือคำว่า clear all group เราแตะ clear current group นะครับ เราก็จะลบการติดตั้งนะครับ ด้านซ้าย ด้านซ้ายจะมี สาม ขีดเพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บ หัวข้อแรกเลยนะครับ มีคำว่ากรุ๊ปเพื่อนๆแตะนะครับ แต่คำว่ากรุ๊ปเดี๋ยวผมขอลบตัวนี้ก่อน โอเค เรากลับมาหน้าแรกแล้วนะครับ แอปตัวนี้มีดียังไง ผมเลยมาแนะนำ เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่า แอปตัวนี้จะมีเซิร์ฟเวอร์ที่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วจำนวนมากนะครับ หนึ่งคือ shadowsocks Vmess Trojan นะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆเลย เท่าที่มีทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยคือประมาณ สองพัน นะครับ สองพันเจ็ดสิบ ไม่ผิดนะครับ สองพันเจ็ดสิบ ก็สามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะเลือก ตัวไหนยังไงนะครับ วิธีการก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆก็แตะตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เอาตัวนี้ก็แล้วกัน ลองดูแคนาดานะครับ เสร็จปุ๊บ ด้านล่างมีปุ่มเปิดปิดเพื่อนๆแตะ นะครับ shadowsocks โอเค ตัวนี้เป็นตัว shadowsocks นะครับ ข้างล่างจะมีคำว่า Success เอช ที ที เอส คือ เพื่อนๆสามารถเลือกได้เต็มที่เลยนะครับ ด้านบนเนี่ย เป็นเครื่องหมายอัปเดตนะครับ ก่อนใช้ทุกครั้งให้อัปเดตเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาลอง test ดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูทั้งหมดก่อน มีเยอะมากเลยนะครับ สองพัน กว่า สองพัน กว่าเซิร์ฟเวอร์ เล่นกันสนุกเลยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไป test ดู ว่าเป็นไงบ้าง วิธีคิด test ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ ไอ พี Leak Test นะครับ ดูว่าเป็นไงบ้าง ก็เป็น ไอ พี ของทาง แคนาดานะครับ แคนาดา แต่ในส่วนของเว็บ อาร์ ที ซี เนี่ยเป็นของอเมริกา ก็แสดงว่าตัวนี้น่าจะ มีแนวโน้มว่าจะ รั่ว สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ปิดซ่อน ไอ พี ของเรานะครับ ก็เป็นของทางแคนาดานะครับ ถือว่าก็พอใช้ได้ แต่ว่าต้องไปเทสดูว่ามันรั่วหรือไม่ด้วยนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆนะครับ ลองไปเล่นดู มีหลายฟังก์ชันมากนะครับสำหรับแอปตัวนี้ โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ